เทอมที่4
จะตายอยู่แล้วร้องไห้ครั้งแรกอ่ะครูให้ไปร้องให้เพื่อนฟังครับ
แล้ว
เพื่อนขำ
ใคร ใครขำ เอาไอ้คนที่ขำมาร้องเลย
กอดหมอนนอนหนาว
วันนี้พี่ฝนได้ฟังเด็กอายุ 11 ขวบนี่ฟังเสียงสะบัดแบบนี้ที่บางทีผู้ใหญ่ทำไม่ได้รู้สึกประทับใจมาก
หนาวแล้วนะพี่จ๋า
ก็เอาเป็นว่าทีมนี้นะเอาเคียวเกี่ยวใจครูไปเลย
ชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์
พี่จำพี่
พร้อมทั้งบุคลิกตัวตนและก็น้ำเสียงที่เป็นแก้วเสียงเนี่ยมันมีเสน่ห์และก็โดดเด่นมาก
ยืนชะเง้อคอยเธอจะกลับมาหา
ร้องดี อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากด้วย
และโรงเรียนแรกที่ผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้าย ได้แก่
รักมากครับ